วันวันหนึ่ง เรามีอะไรที่ต้องทำหลายอย่าง แต่ว่า แม้สิ่งที่เราทำแต่ละอย่างนะมันมีความสำคัญ ก็อย่าลืมนะ ที่จะกลับมาใส่ใจกับตัวเอง อยู่เนืองๆ จะปล่อยให้สิ่งต่างๆนี่มัน ดึงความสนใจ ออกจากตัวเรานะ จนลืมเนื้อลืมตัว แม้ว่า สิ่งที่เราทำ หลายสิ่งหลายอย่าง มันจะเป็นสิ่งที่ดี หรือว่า มันเป็นสิ่งที่ เราเชื่อว่ามันจะนำพาความสุขให้กับเรา หรือว่า จะช่วย บรรเทาความทุกข์ของเรา แต่ถ้าว่าเรา ลืมตัวลืมกายลืมใจเสร็จแล้วนี่ ยังไงมันก็หนีความทุกข์ไม่พ้นแม้ว่าเราจะพยายามที่จะ หนีห่างจากมันหรือว่าบรรเทาเบาบาง โดยเพราะความทุกข์ใจ ทุกวันนี้มันมีสิ่งต่างๆที่ โดยแล้วแต่พยายามที่จะดึงความสนใจของเราออกนอกตัวอย่างที่เคยพูดไปแล้ว มีอะไรต่างๆมากมายที่เรียกร้องความสนใจของเรา และถ้าเรา ปล่อยใจให้ไป จมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย จน ลืมเนื้อลืมตัว ลืมกายลืมใจ มันมีแต่จะมีความทุกข์เพิ่มขึ้น มีความวิตกกังวลมีความเครียด แต่ที่คิดว่าสิ่งที่ ทำไปมันจะช่วยบรรเทาความทุกข์ มันกลับจะ ไม่เกิดผลเท่าไหร่ และไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เป็นเรื่องของความบันเทิงเริงรมย์ ที่ทำให้เพลิดเพลินจนลืมเนื้อลืมตัวเท่านั้น แม้เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ เราทำด้วยความปรารถนาดี เช่นการทำงานทำการ การสร้างเนื้อสร้างตัว หรือแม้กระทั่งการ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าก็อย่าลืม อย่าลืมกายลืมใจ ของตัวการมาใส่ใจ กายนี่มันไม่ได้หมายความมาใส่ใจกับเสื้อผ้าหน้าผมนะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ใส่ใจในเรื่องของ สุขภาพนะ ใส่ใจในเรื่องของ ความเป็นอยู่ทางกาย แต่ก็ยังไม่พอนะ ก็ต้อง ไม่ลืมใจของเราด้วย ถ้าว่าเราไม่ลืมใจ ไม่ลืมกายเนี่ยมีความรู้สึกตัว ตรงนี้แหละที่มันจะเป็นบาทฐานเป็นจุดเริ่มต้น ของแกนของการ บรรเทาทุกข์ ไม่ว่าทุกข์กายหรือทุกข์ใจ ให้เกิดผลได้ ในเรื่องการทำมาหากิน แม้จะทำด้วยความขยันหมั่นเพียร หรือว่าแม้แต่การ ทำความดี มีศีลมีธรรม สิ่งเหล่านี้ก็ดีอยู่นะแล้วก็สำคัญด้วยเพราะมันช่วย ป้องกันความทุกข์ หรือว่า ไม่ให้ความเดือดเนื้อร้อนใจที่มามา รบกวนรังควานจิตใจของเรา แต่มันก็ยังไม่พอนะ เราจำเป็นที่จะต้องมา ให้ความสำคัญนะ หรือว่าใส่ใจนะกับความเป็นไป ของกายและใจของเราด้วย เรื่องความใส่ใจในกายเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราเห็น ความสำคัญอยู่นะ การดูแลสุขภาพร่างกายของตัวให้ดีการออกกำลังกายการควบคุม หรือการกินอาหารที่สมดุล เกิดประโยชน์ไม่ใช่เพื่อความ อร่อยอร่อย แต่ก็ต้องไม่ลืมเรื่องของใจด้วย เรื่องใจเนี่ยสิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยนะก็คือว่า ตระหนักรู้นะอยู่เสมอหรือเนืองๆว่า ตอนนี้ใจเราเป็นอย่างไร คนเราเนี่ยถ้าว่าเราจะมีความรู้สึกตัวได้เนี่ย มันก็ต้อง รู้อยู่เสมอหรืออยู่เนืองๆนะว่านะว่าตอนนี้เนี่ย เราเป็นอย่างไรเรารู้สึกอย่างไร สิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรามีสติมีความรู้สึกตัว อยู่เรื่อยๆนะไม่ลืมเนื้อลืมตัว นั่นคือการถามตัวเราเองนะ ถามตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร อันนี้เป็นคำถามสำคัญนะ ที่เราไม่ควรมองข้าม ตอนนี้ ฉันรู้สึกอย่างไร ตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ นะ ตอนนี้นะฉันเป็นอย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่ มันจะช่วย โดยเฉพาะผู้ใหม่นะ ที่สนใจเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ย หรือผู้ที่เห็นความสำคัญความรู้สึกตัว แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหนเนี่ย ในท่ามกลางชีวิตที่มันเร่งรีบร้อนรน จนลืมเนื้อลืมตัวและเผลอพลั้ง ปล่อยให้ความทุกข์ครอบงำปล่อยให้ความเครียดเล่นงาน ถ้าว่าเรา กลับมารู้สึกตัวได้เนี่ยนะมันก็จะช่วยทำให้ ไอ้ความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยมัน รบกวนรังควานจิตใจเราน้อยลง แต่การที่จะ ทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นได้เนี่ย สำหรับ ผู้ผู้ใหม่นี่มันก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็มีวิธีที่จะช่วยเราได้คือถามตัวเองอยู่เนืองๆว่าตอนนี้ ฉันรู้สึกอย่างไรฉันเป็นอย่างไร ตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ ตอนนี้ฉันรู้สึกทุกข์ ตอนนี้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย หรือว่าฉันรู้สึกเครียดฉันรู้สึกโปร่งโล่ง ไม่ว่ามันจะรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ย เพียงแค่รับรู้ความรู้สึกของเรา ในขณะนี้นะ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยกลับมามีความรู้สึกตัว แม้ว่าความรู้สึกบางอย่างมันจะเป็นความรู้สึกที่เป็น เป็นลบนะ เช่นความเครียดความหงุดหงิด ความโกรธความขุ่นมัว แต่ทันทีที่เรา รู้ว่า เรารู้สึกอย่างไรตอนนี้เนี่ย มันก็จะช่วย ทำให้ไอ้ความรู้สึกหรืออารมณ์เหล่านี้บรรเทาเบาบางลงไปได้ เพราะในยามนั้นเนี่ยเราเกิดความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนี้ก็เป็นปฏิปักษ์ความหลงนะ และที่อารมณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาได้เพราะเราหลง อาจจะเป็นเพราะเราปล่อยใจ ไปจมอยู่กับสิ่งภายนอก นะ ปล่อยให้ใจเนี่ยมันไหลไปตามสิ่งเร้า ที่หรือสิ่งกระตุ้น ซึ่ง จำนวนไม่น้อยนี่ก็เป็นสิ่งกระตุ้นไปในทางลบ ทำให้เกิดความเครียดทำให้เกิดความวิตกทำให้เกิดความกังวลทำให้เกิดความเกลียดความโกรธ มันหลงไงมันหลงเข้าไป หลงไปกับ สิ่งกระตุ้นเราแล้วพอมีอารมณ์เกิดขึ้นก็หลงเข้าไปในอารมณ์นั้น แต่พอรู้สึกตัวขึ้นมานะ ความหลงมันก็ หายไปพอความหลงหายไปเนี่ยไอ้ความ อารมณ์ที่มันเป็นลบเนี่ย มันก็จะบรรเทาเบาบางลงไป และความรู้สึกตัวมันจะเกิดขึ้นได้ในวิธีง่ายๆคือ การที่เราถามตัวเองนะว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไรนะฉันคิดอะไรอยู่บางทีเราคิดฟุ้งซ่านแล้วคิดโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวคิดยืดยาว แต่พอทันทีที่เราถามตัวว่านี้ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยไอ้ความคิด ที่กำลังปั่นหัวเราอยู่นี่มันสะดุดได้เหมือนกันนะ มันชะงักได้เหมือนกัน อันนี้เพราะตอนนั้นเราเริ่มจะมีความรู้สึกตัวเกิดสติขึ้นมา มันเป็นคำถามนะ ที่เราควรถามตัวเองนะ โดยเฉพาะผู้ใหม่เนี่ย นะช่วยฟื้นให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา และถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆเนี่ย เราก็จะมีสติมากขึ้น นะ และการที่เรามีสติมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ พัฒนาทักษะนะจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ทักษะในการ รับมือกับอารมณ์ต่างๆเพราะบางครั้งเนี่ยแม้เรา จะรู้นะว่าตอนนี้กำลังเครียดตอนนี้กำลังหงุดหงิดเนี่ย แต่ว่าอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ยอมจางคลายไปง่ายๆ แต่ถ้าว่าเรา มีสติมากขึ้น เราก็จะรู้ว่า มันมี เราจะพัฒนาวิธีการ ในการรับมือกับ อารมณ์เหล่านี้มากขึ้น เช่นรู้จัก ยอมรับอารมณ์เหล่านั้น แทนที่จะผลักไสแทนที่จะกดข่มมันเออยอมรับมันซะ พูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่ามันจะดีเลยนะเพราะยอมรับเนี่ย เรามักจะหมายความหมายถึงการยอมแพ้นะแต่จริงไม่ใช่เลย แต่มัน เป็นการที่ทำให้เราเนี่ย ตั้งหลักตั้งสติได้ บ่อยครั้งเนี่ย พอมันมีอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย และเราทุกข์เนี่ย เพราะว่าเราไม่ยอมรับมันเราผลักไสมันเรากดข่มมันเราพยายามไล่บี้มัน ซึ่งก็เท่ากับเป็นการ เติมพลังให้อำนาจกับมันทำให้มันเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตใจเรามากขึ้น แต่ทันที่เรายอมรับมันหรืออนุญาต ให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์เหล่านั้นได้เนี่ย มันก็แปลกนะมันทำให้ อารมณ์เหล่านั้นมันคลี่คลายหรือจางคลายไปได้อย่างที่เคยเล่าเมื่อ หลายวันก่อนนะว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแก เกิดโกรธใครบางคนขึ้นมา แล้วโกรธก็ จิตใจก็รุ่มร้อน พยายามตามลมหายใจ เพื่อให้ความโกรธหายไป มันก็ไม่ได้ผล เดินจงกรม เดินแล้วเดินอีกนะ ก็ยิ่งกลับหงุดหงิดหรือว่ากลับโกรธมากขึ้น ฟุ้งซ่านใหญ่เลยคราวนี้ และพยายามเรียกชื่อมันนะครูบาอาจารย์สอนว่าเนี่ยเราต้องเรียกชื่อมัน โกรธหนอโกรธหนอ แต่มันก็ไม่ยอมหาย จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย เธอบอกตัวเองว่าเนี่ย ถ้าเธอจะโกรธก็ได้นะ มันโอเคนะที่เธอจะโกรธเขาอะ เพราะถ้าใครที่เจอแบบเธอก็คงจะโกรธเหมือนกัน พอมันมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นหรือมันมีเสียงในหัวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ความโกรธนี่มันทุเลาลงไปเลย จนเธอก็แปลกใจนะทำไมมันหายไป เร็วอย่างนั้นทั้งที่ ใช้วิธีอื่นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ผล นะ แต่ทันทีที่อนุญาตให้ตัวเองโกรธได้นะ เออมัน ความโกรธนี่มันกลับล่าถอยไป เหมือนกับว่าแต่ก่อนขับไล่มันมันก็ยิ่งดื้อรั้นแต่พอ ยอมรับมันต้อนรับมัน มันก็สยบยอมแต่โดยดี นะ แต่เป็นเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับที่ตัวเอง โกรธ ใครบางคน แล้วก็เป็นธรรมดานะคนเราเนี่ย โดยเฉพาะ ที่สนใจการปฏิบัติเนี่ย มันจะไม่ค่อยชอบอารมณ์ทำนองเนี้ย โดยเฉพาะคนดีเนี่ยจะไม่ อยากจะให้ความโกรธเกิดขึ้นรวมทั้งความเกลียดความอิจฉา เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่นำความทุกข์เป็นสิ่งที่เผาลนกรีดแทงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ยอมรับ พยายามผลักไสมัน แต่ในที่ยอมรับมันอนุญาตให้ตัวเองโกรธได้เนี่ยเมื่อมันหายไปเลย ในการที่คนเราจะอนุญาตให้ตัวเองโกรธได้นี่มันก็ต้อง มีสติเป็นพื้นฐานนะ และต่อไปเนี่ย พอเจริญสติไป มากขึ้นมากขึ้นหรือว่าสติก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ย มันจะก้าวจากการอนุญาตให้ตัวเองโกรธเนี่ย มาเห็นความโกรธในใจ ไอ้ตอนที่อนุญาตให้ตัวเองโกรธได้เนี่ยนะ มันยังมีความรู้สึกว่าเราโกรธเราโกรธ นะความโกรธเป็นเรา นะ แต่ว่าพอเจริญสติได้ ถึงจุดหนึ่งนะ มันจะเห็นนะว่าเนี่ย มันไม่ใช่เราโกรธนะ แต่มันเห็นว่ามีความโกรธเกิดขึ้นในใจ อันนี้ต่างกันนะ รู้สึกว่าฉันโกรธ กับเห็นความโกรธเกิดขึ้นในใจเนี่ย เห็นความโกรธขึ้นในใจเนี่ยมัน เรียกว่าเห็น ไม่เข้าไปเป็น ไอ้ที่รู้สึกว่าฉันโกรธฉันโกรธหรือว่าอนุญาตฉันโกรธได้เนี่ยมันยังมีการเป็นนะหรือเข้าไปยึดว่าความโกรธเป็นฉัน แต่ว่าพอสติพัฒนาจุดหนึ่งนะถึงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันเห็นความจริงยิ่งไปกว่านั้นนะว่ามันไม่ใช่ ฉันโกรธนะ มันแค่มีความโกรธเกิดขึ้นในใจ อันนี้เรียกว่า เกิดภาวะ ผู้เห็นหรือว่าเห็นขึ้นมา ไม่ใช่เข้าไปเป็น อันนี้มันก็เป็นพัฒนาการนะจากเดิมที่ ถามตัวเองว่าเนี่ย ฉันรู้สึกอย่างไรฉันโกรธนะ แล้วก็ก้าวมาสู่การอนุญาตให้ตัวเองโกรธได้ แล้วก็พัฒนาเลื่อนขั้นมา จนเห็นความโกรธเกิดขึ้นในใจ เห็นความโกรธเกิดขึ้นในใจนะแต่ว่าไม่ได้ยึดความโกรธนั้นเป็นฉัน สตินี่มันทำให้เห็นมันทำให้มันทำให้เกิด เรียกว่าการปล่อยการวาง เหมือนกับแต่ก่อนเนี่ยนะ มีกองไฟอยู่กองหนึ่งก็ กระโจนเข้าไปในกองไฟ แต่ตอนหลังเนี่ย รู้จัก ก้าวออกมาจากกองไฟ เห็นกองไฟ ไอ้ความรู้สึกว่าฉันโกรธเนี่ยก็เหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในกองไฟแล้วล่ะ เป็นผู้โกรธ แต่เห็นความโกรธในใจฉันเนี่ยมันก็เปลี่ยนมันก็เดินหรือ ก้าวออกมาจากกองไฟ ไฟก็ยัง กองไฟก็ยังไหม้อยู่นะแต่ว่า ความรู้สึกทุกข์มันลดลงแล้วเพราะว่า อยู่ห่างจากกองไฟ อันนี้เป็นภาวะผู้เห็นนะ คือเห็นไม่เข้าไปเป็น ถ้ามันเป็น มันเป็นการพัฒนา นะ ที่เกิดจากการมีสติมีความรู้สึกตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วนี่มันไม่มีความโกรธไม่มีความเกลียด นะไม่มีความทุกข์ ไม่มีความ อิจฉา ปุถุชนก็ย่อมมี ความรู้สึกแบบนี้แต่ว่า มันมีแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องทุกข์ก็ได้ หากว่าเห็นมันนะ เช่นเดียวความปวดเนี่ยความปวดนะ มันห้ามไม่ได้ ปวดที่กาย แต่ว่าไม่เป็นผู้ปวด เพราะเห็นความปวด อันนี้มัน อาศัยสติที่พัฒนาที่เกิดจากการฝึกบ่อยๆ แต่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เรารู้จักถามตัวเราเองนะว่าเนี่ยตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร แต่คำถามอย่างนี้คำถาม ข้อนี้ข้อเดียวนี่ อาจจะยังไม่พอนะ มีอาจารย์คนหนึ่งนะเป็นฝรั่งเนี่ย ก็ เป็นอาจารย์สอนภาวนาเรื่องการเจริญสติ ท่านบอกมีคำถามอีกข้อหนึ่งนะที่เราควรถามตัวเองนะ หลังจากที่เราถามข้อแรกมาแล้วเนี่ยว่าเราก็จะรู้สึกอย่างไรตอนนี้ คำถามข้อที่สองเนี่ยก็คือ ฉันต้องการอะไร เมื่อฉันรู้สึกโกรธเมื่อฉันรู้สึกเหนื่อย เมื่อฉันรู้สึกเครียด ตอนนี้ฉันต้องการอะไร ไอ้คำถามนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยถามคำถามนี้เลย แล้วก็ก็เลย ไม่ได้คิดที่จะ หาทาง แก้ความทุกข์ของตัวเอง โดยเฉพาะคน มีหลายคนนะที่เป็นคนที่ สนใจแต่ ความต้องการคนอื่น ใส่ใจความต้องการของคนอื่น เป็นคนที่มีน้ำใจมีเมตตา ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะแต่ว่าลืม ลืมความต้องการของตัวเองหรือว่าไม่ใส่ใจกับความ รู้สึกส่วนลึกของตัวเอง คนจำนวนไม่น้อยก็ ใช้ชีวิตไปตามความคาดหวังไปไปตามความคาดความต้องการของผู้อื่น แต่ว่าลืมถามตัวเองว่าเนี่ยจริงๆแล้วฉันต้องการอะไร เป็นแบบนี้เยอะนะ ทำอะไรต่างๆมากมายเพื่อ เพื่อสนองความต้องการหรือความคาดหวังของคนอื่นใช่เป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นเพื่อนฝูง รู้หมดนะว่าเพื่อนฝูงเนี่ยเขาชอบอาหารอะไร ชอบกินอะไร แต่ว่าไม่เคย รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรแน่ แล้วคนแบบนี้ก็มักจะลงเอยด้วยความรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าสนองแต่ความต้องการคนของคนอื่นจะลืม นะ ความต้องการของตัวเอง หรือบางคนนี่ก็ เอาแต่ทำตามความคาดหวังของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องการศึกษาเรื่องการงาน แล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยเหมือนกับ หนูติดจั่น เอาแต่ ใช้ชีวิตเนี่ยเพื่อ ให้ คนยอมรับ ตัวเอง แต่ตัวเองเนี่ย ไม่รู้เลยนะว่า อะไรคือ สิ่งที่ตัวเองต้องการแท้จริง แล้วก็ลงเอยด้วยความทุกข์นะด้วยความเหนื่อยล้า แต่ถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ย นอกจากถามตัวเองว่าฉันรู้สึกอย่างไรแล้วนะ มีคำถามข้อที่สองตามมาว่าฉันต้องการอะไรแน่ คำถามแรกเนี่ยมันเป็นคำถามเพื่อความรู้สึกตัวเพื่อ เรียกความรู้สึกเรียกความรู้สึกตัวให้กลับมา คำถามที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคำถามเพื่อ ให้เกิด ความกรุณาต่อตัวเอง นอกจากกรุณาต่อผู้อื่นแล้วเนี่ยการกรุณาต่อตัวเองหรือการรักตัวเองก็สำคัญนะ นั่นถ้ามีถ้ารู้จักถามเนี่ยคำถามสองประการเนี่ย จะเป็นอาจารย์เบนนี่จะว่าเนี่ยเปรียบเหมือนกับมีมีปีกสองข้างนะ นกเนี่ยก็ต้องมีปีกสองข้างที่จะเพื่อที่จะพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความอิสระ หรือว่าห่างไกลจากความทุกข์ไปสู่ที่ที่ปลอดภัย นั่นก็เป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะ ถ้าเรารู้จักถามคำถามสองประการเนี่ยหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไรตอนนี้ฉันเป็นอย่างไร สอง ตอนนี้ฉันต้องการอะไร บางทีอาจจะต้องการเพียงแค่ ได้พักสักหน่อย นะ ได้ไปเจอเพื่อนฝูง หรือว่าอาจจะได้ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ หรือบางทีต้องการมากกว่านั้นนะคือ มีชีวิตที่เป็นของตัวเอง หรือว่าต้องการความสงบ นั่นถ้าหากว่าเรา รู้จักถามคำถามสองประการเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ย รู้จักฟังเสียงของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะหาหนทางการแก้ทุกข์กับตัวเองได้ บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราโกรธนะ ถ้าเราถามตัวเองจริงๆแล้วเฉพาะในฉันต้องการความสงบเย็น แล้วเราจะพบว่าเราควรจะแผ่เมตตาไม่ต้องแผ่เมตตาให้ใครแผ่เมตตาให้ตัวเอง ให้ตัวเองคลายจากความโกรธ นะ ให้ตัวเองได้พบความสงบเย็นหรือบางทีอาจจะเหนื่อยเพราะการแบกเพราะการยึด แล้วบางทีมันไม่ใช่เป็นการยึดอะไรนะยึดความคาดหวังของคนอื่น ยึดความคาดหวังพ่อแม่ ของสังคม แล้วก็เหนื่อยล้า แต่ถ้าถามว่าฉันต้องการอะไรตอนนี้ก็จะพบว่าเนี่ยฉันต้องการพักฉันต้องการวาง และตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะวาง นะความคาดหวัง หรือความยึดติดถือมั่นลง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าความเคยชินของคนเราเนี่ย บางครั้งมันก็ ปฏิเสธยากความเคยชินที่มันต้องการทำเพื่อสนองความต้องการของคนอื่นเพื่อให้คนอื่นยอมรับ มันก็ทำให้เรา ปฏิเสธหรือมองข้ามความต้องการตัวเอง แต่ถ้าเราถามตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันก็จะ เกิดความเกิดการตระหนักถึงความสำคัญของการรักตัวเองการเมตตากรุณาต่อตัวเอง แล้วยิ่งถ้าเรามีสติมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ไม่ปล่อยใจ ไปตามความเคยชินได้ และเราต้องรู้จักฟังเสียงของตัวเองนะโดยเฉพาะผู้ที่นะ ยังเป็นผู้ใหม่ในการปฏิบัติเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติ อยู่เนืองๆนะ โดยเฉพาะการเจริญสติการทำความรู้สึกตัวเนี่ยซึ่งใหม่ๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่พอเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆ ถึงจุดหนึ่งมันไม่ไปต้องถามตัวเองแล้ว ไม่ไปต้องถามตัวเองแล้วว่าเนี่ยตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร ที่ไม่ไปต้องถามเพราะอะไรเพราะว่าสติมันจะบอกเราเอง มันจะบอกเราเองตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร ตอนนี้เรา เบื่อเรา เครียดตอนนี้เราหงุดหงิดนะ สติมันจะเป็นตัวบอกหรือเป็นสัญญาณเตือน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะว่า เราเจริญสติเนืองๆไม่ใช่ ด้วยการเข้าคอร์สนะเท่านั้นนะแต่ว่าด้วยการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทำอะไรก็ทำด้วยความรู้สึกตัว ทำอะไรก็รู้ว่า กาย ทำอะไร เวลาใจเผลอคิดนึกไปก็รู้นะ สติมันเป็นตัวบอกโดยที่ไม่จำเป็นต้องถามว่าตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร นะ ถ้าเราเจริญสติหรือทำความรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็จะรู้ เองนะว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไร แล้วก็รู้ว่าตอนนี้ฉันต้องการอะไร แต่ว่าสำหรับผู้ใหม่เนี่ยนะ การที่มันถามตัวเองอยู่เนืองๆนะสองข้อเนี่ย ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไรและฉันต้องการอะไร มันก็จะช่วยทำให้เรามีความรู้สึกตัว และเรียนรู้ที่จะ รักตัวเองได้ มันเป็นหนทางในการที่จะฝึกให้รู้จักฟังเสียงตัวเองบ้างหลังจากที่ ฟังเสียงใครต่อใครมามากแล้ว